ดวงเมียน้อยแก้ได้ไหม อันนี้เป็นคำถามที่เพื่อนผมถามมานะครับ แต่เหตุเนื่องจากว่า เขาไปดูดวงมานั่นแหละนะครับ เหมือนดูดวงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมอก็ทักมาว่าดวงคุณนี่เป็นดวงเมียน้อยนะครับ ก็จะเจอแต่คนมีเจ้าของแล้ว คนมีครอบครัวแล้วอะไรประมาณนี้ ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำใจซะเถอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะมีเข้ามาก็ เป็นอย่างนั้นแหละ อะไรอย่างนี้ ทีนี้ เพื่อนเขามาถามก็เลยมาถามไพ่กับผมว่า มันแก้ไม่ได้เหรอ แก้ได้ไหมนะครับ ดวงเมียน้อย คนที่เกิดมามีดวงเมียน้อยเนี่ย แก้ได้ไหม โอเค นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาก่อนจะอ่าน เรามาดูตำแหน่งก่อนละกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้ตำแหน่งไพ่นะครับ ก็ใบที่หนึ่งเป็นความคิดของผู้ถามนะครับ ใบที่สองขยายคำตอบ ใบที่สาม เป็นคำตอบหลักนะครับอ่าใบที่สองขยาย ใบที่สามเป็นคำตอบหลัก แล้วก็ใบที่สี่ขยายคำตอบ อีกหนึ่งใบนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ แรกเริ่มฝึกอ่านใหม่ๆ ก็แนะนำว่าให้เปิดแค่สามใบ ใบที่สี่อย่าเพิ่งเปิดนะครับ เพราะว่า ถ้ามันอ่านแล้ว มันได้คำตอบก็ตามนั้น แต่ถ้ามันก้ำกึ่ง เอ๊ะ มันออกได้ทั้งสองทาง เราค่อยเปิดใบขยายมาขยายเพิ่มนะครับ ถ้าแรกเริ่มยังอ่านไม่คล่องไปเปิดสี่ใบเลยเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าความหมายมันย้อนแย้งกัน มันจะทำให้เราสับสนได้ นะครับ อืม นี้ตำแหน่งของไพ่มันก็สำคัญมากๆเลยนะครับ อ่าจะทำให้เราอ่านไพ่ได้เป็นระบบ ไพ่แต่ละตำแหน่งมีหน้าที่ของมันอยู่แล้วนะครับ อ่านเป็นระบบไม่สับสนนะครับ อืม อ่ะทีนี้ มันแก้ได้ไหม คำถามก็คือ คน ที่เป็นดวงแบบนี้ไม่เฉพาะเพื่อนคนเดียวนะ เขาเขาถามแบบรวมๆกว้างๆว่าคนที่มีดวงแบบนี้ มันสามารถแก้ไขได้ไหมดวงชะตานะครับ เออไพ่เป็นคำตอบเป็นรูปคนถือเงินมีเหรียญเป็นเศษๆนะครับ ถ้าเราจะมองว่าเอาแบบเผินๆก่อนว่าเอ้ยมันมีเงินน้อยมันจะทำอะไรได้อะ มันไม่สามารถทำอะไรได้มากมาย อาจจะบอกว่าแก้ไม่ได้ก็ได้นะครับอ่าในมุมแรกก่อน ทีนี้ในไพ่มีอะไรอีก ดวงคนก็คือดาวบนท้องฟ้าเนาะ ในภาพมีพระจันทร์ พระจันทร์ก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ก็เลขสองอันดับสองอยู่แล้ว และมันก็มีสภาวะของความปิดบังซ่อนเร้นเนาะ ก็ มันก็เป็นเรื่องของดวงทำอะไรไม่ได้ ถ้ามองในมุมนี้ นะครับ ใบขยายเป็นรูป เรือล่องแก่ง มันก็พูดถึงเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอต้องเผชิญแหละ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้ทางขวาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกหยิบยื่นมา หรือเขาจัดให้มาอย่างนี้ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ นะครับ เออแต่ทีนี้ถ้าจะมองในมุมที่วิธีการอ่านภาษาภาพ keyword ก็คือมันแก้ได้หรือแก้ไม่ได้ ทีนี้ key ได้มันก็มีอยู่ทั้งสามใบอยู่นะ มันไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับ แต่แก้ได้ไหมได้แต่ว่าปริมาณมันน้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อยก็อาจจะเหมือนในภาพคนเดินอยู่ ใต้เสาไฟอย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้แค่เฉพาะหน้าอาจจะทำอะไรได้ไม่มากแต่ก็มี key key keyword ของคำว่าแก้ได้อยู่นะครับทีนี้มันก็เหมือนเรามีเงินอยู่ในมือเราจะใช้เงินน่ะเราก็ต้องมีสติในการใช้คิดก่อนว่าจะใช้ยังไงเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ สติของเราอ่ะเราจะจัดการกับมันยังไง นะครับทีนี้ในใบที่สองเนี่ยมันบอกเผชิญกับอุปสรรคปัญหา ในภาพเป็นน้ำเป็นคลื่นน้ำมันอาจจะหมายถึง สภาวะจิตใจของเราก็ได้ที่คุณจะต้อง ต่อสู้กับมันน่ะคลื่นอารมณ์ของคุณน่ะสิ่งที่เข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับเออทีนี้มันตรงนี้มันเงินน่ะมันอาจจะหมายถึงผลประโยชน์สิ่งล่อตาล่อใจนะครับเอ่อที่คุณจะต้องพิจารณาว่าคุณจะรับเอามันมาไหมล่ะเออบางทีมันทำให้เรา หลงไหลได้ปลื้มไปจากตรงนั้นเนาะ เงินเป็นสิ่งที่คนอยากได้ผลประโยชน์เป็นสิ่งที่คุณอยากได้มันก็เหมือนความรัก คนอยากจะได้อะ ตรงนี้เราต้องพิจารณาต่อสู้กับจิตใจของตนเองก็ได้นะครับ ทีนี้ในตำแหน่งของความคิดเนี่ยเราสามารถเอามาขยายใบที่สองได้ก็คือใช้เกณฑ์ที่แบบไพ่มันอยู่ข้างเคียงกันเนาะขยายซึ่งกันและกัน ทีนี้ ตรงนี้มันก็พูดถึงมันเป็นอุปสรรคของคุณน่ะ แต่ทีนี้มันมีบันไดไง ตรงนี้ก็บอกแล้วคุณก็ต้องเผชิญกับมันกับสภาวะจิตใจของคุณอยู่ที่ว่าคุณเลือกจะออกจากวังวนนี้ไหมล่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณด้วย อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น หนึ่งถามว่ามันเป็นดวงคุณจริงๆใช่มันเป็นดวงคุณเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอเป็นสิ่งที่มันแบบเหมือนโชคชะตา คัดสรรมาให้คุณอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้ถามว่าแก้ได้ไหมมันก็แก้ได้ไง แต่มันยาก มันยากมันล่อตาย่อใจเนาะ คนเราสู้กับอะไรก็ได้แต่สู้กับสภาวะจิตใจสู้กับใจตัวเองมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่ามันอยู่ที่คุณ คุณจะเลือก ได้ไหมดวงมันใช่เป็นอย่างนั้นแหละอาจจะแก้ไม่ได้ด้วยแต่แก้ได้ที่ตัวเราเองนะครับว่าเราจะเป็นไปตามดวงหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้โอเคก็ อ่านโดยประมาณนี้นะครับผมหรือใครดู อ่านมีมุมแตกต่างจะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนอ้าว ใต้คลิปนะคอมเมนต์ได้ไม่ว่ากัน นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบหรือสนใจในการ อ่านไพ่ Oracle เนาะอันนี้ของอาจารย์สมบูรณ์นะครับทั้งสามชุดอ่า วันนี้ใช้สามสำรับปนกันเลยนะครับโอเค นะก็ติดต่อมาได้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากเรียนอ่านไพ่อย่างอ่าเป็นระบบหน่อยนะครับแล้วก็เราสอนกันด้วยภาษาภาพเนาะ ไม่เน้นท่องจำแนะนำแบบตีความจากภาพเนี่ยแหละอ่าก็ลองติดต่อมาได้เดี๋ยวจะเพจนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้ คลิปนะครับแล้วก็ติดต่อมาคุยกันได้ นะเดี๋ยวปีหน้าจะขึ้นราคาค่าสอนแล้วนะครับปีนี้ใครอยากเรียนรีบเรียนกันเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปลงน้อยแต่ลงนะครับคลิปนะฮะโอเคสวัสดีครับ